เอาละฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับคลิปของคุณ Hawk อาร์ บี เอ็กซ์ ที่ได้มีโปรเจกต์ร่วมกับ Cat Tales นั่นเองครับ ซึ่งคราวนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมีขา ไอ้บ้าเอ๋ย ขนาดตัวผมเองยังไม่มีขาเลยนะ แต่คุณ Hawk อาร์ บี เอ็กซ์ ทำให้ผมมีขาซะได้ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราก็ไปดูกันเลยครับ คำเตือน เนื้อหามีสปอย และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Hawk อาร์ บี เอ็กซ์ เปิดฉากมาเราจะได้เห็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่กำลังนับเวลาไปเรื่อยๆ ที่ตอนนี้บอกเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ จากนั้นพวกเราจะได้พบกับตัวของ Black Hawks และ Agent Hawks Junior ที่เหมือนกำลังจะนั่งรอใครสักคนอยู่ในห้องห้องนี้ และหลังจากที่ Black Hawks และ Agent Hawks Junior ได้นั่งมองกันไปกันมา มองกันไปกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว เราก็ได้พบกับการเปิดตัวของตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตัวครับ โดยตัวละครนี้มีรูปรอยเท้าแมว และดูเหมือนว่ากำลังจะเดินมายังห้องประชุมนี้นั่นเอง แม่ใส่แว่นกันแดดสีดำซะด้วย เลนนี่สะท้อนแสงใสกิ้งเลยทีเดียวฮะ ซึ่งตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือผมเองนั่นแหละครับ คือแบบว่าผมมาในลุคใส่สูทสวมรองเท้าบูท คือมันจะเท่ไปถึงไหนครับเนี่ย ถูกใจผมสุดๆ และสำหรับชื่อของผมที่ได้รับอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ Agent Cat Tales ครับ ซึ่งชื่อนี้ก็ได้ถูกเขียนไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้นั่นเอง จากนั้นตัวของผมก็จะเปิดประตูเข้ามาในห้องที่มี Black Hawks และ Agent Hawks Junior นั่งรออยู่นั่นเองครับ ผมก็จะเดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกเข้ามา แล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งเก้าอี้ชิวๆ ก่อนจะหยิบแก้วน้ำส่วนตัวสีส้มที่ใส่นมขึ้นมา แล้วก็กระดกไปหนึ่งอึกอย่างชื่นใจ คือทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นนมนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือกาอุ่นๆ ทางด้าน Black Hawks ที่เห็นว่าตอนนี้ครบองค์ประชุมแล้ว ก็ถึงเวลาพูดจุดประสงค์ที่รวมตัวกันในวันนี้สักที จึงได้เดินไปเปิดโปรเจคเตอร์ เพื่อเตรียมจะมอบหมายภารกิจสำคัญ ให้กับผมและ Agent Hawks Junior นั่นเองครับ ถูกแล้วครับ ที่พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้ ก็เพราะว่าผมและ Agent Hawks Junior ได้รับภารกิจสำคัญ ในการช่วงชิงตัวเจ้า Skibidi Monocle กลับมายังฐานทัพหลักนั่นเองครับ ซึ่งจากวิดีโอที่เราได้ดูจะเห็นได้ว่าผมและ Agent Hawks Junior จะต้องเดินทางไปยังตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคือที่ไหน แต่คาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของ Skibidi Monocle หรือก็คือเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นั่นเอง จากนั้นพวกเราจะต้องนำตัวของเจ้า Skibidi Monocle กลับมาเพื่อส่งตัวให้กับ Black Hawks เพื่อทำการคุมขังเจ้า Skibidi Monocle ไว้ที่ฐานทัพนั่นเองครับ เท่าที่ฟังดูภารกิจเหมือนจะง่ายๆ ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ แต่หลังจากรับฟังภารกิจที่ต้องทำเรียบร้อยแล้ว พี่ Agent Hawks Junior คือแบบว่าจดรายละเอียดใส่สมุดโน้ตใหญ่เลยแหละฮะ ส่วนผมก็คือ เอ่อ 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 หลับซะอย่างนั้นอะ หลังจากนั้นแบ็คฮอคส์ก็ทุบโต๊ะดังปัง นี่แกฟังอยู่หรือเปล่าเฮ้ยตาเถนหกตกหมดกัน ก็พี่แกเล่นทุบโต๊ะแถมตะโกนใส่กันขนาดนี้ จะไม่ให้ผมตกใจยังไงไหวล่ะครับเนี่ย จากที่เคยอวดไว้ว่า character ผมนี่มันโคตรจะสุดเท่ใส่สูทมาอย่างหล่อ แต่พอตกใจทีเดียวหมดการ look ที่เท่ที่เคยสร้างไว้ร้องเมี้ยวออกมาเลยแหม่เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าเราเป็นแมว จากนั้นก็เหมือนว่าพี่แบ็คฮอคส์จะหันไปพูดอะไรสักอย่างกับ Agent Hawks Junior ด้วยครับ อารมณ์ประมาณว่า ยังไงฉันก็ฝากไอ้แมวอ้วนติงตองนี่ไว้สักตัวก็แล้วกันนะ เอาล่ะไปทำภารกิจได้ เอา ไอ้เราก็กลายเป็นแมวอ้วนติงตองไปแล้วเฉยเลย หลังจากนั้นภาพจะตัดมากลายมาเป็นฉากที่ประตูกำลังเปิดขึ้นพร้อมกับมีแสงไฟที่มาจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ได้เปิดขึ้นมาครับ ก่อนที่จะเป็นพี่ Agent Hawks Junior นั่นเองที่ขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ออกมา โอ้โหโคตรเท่แต่แล้วประตูอีกบานก็ถูกเปิดขึ้นเช่นกันครับ แต่ทว่า เอ่อ เอ่อ กลายเป็นผมที่ขี่จักรยานสีส้มออกมาซะอย่างนั้น โอ้ย นี่กะจะให้ผมขายขำจริงๆสินะครับเนี่ย และถ้าเป็นอย่างนั้นจะเปิดตัวผมมาอย่างเท่ตั้งแต่แรกทำไมก่อนละฟ้า และเดี๋ยวนะ มีการหันไปยักคิ้วให้กับพี่ Agent Hawks Junior อีกด้วย โอเค เอาให้สุดไปเลยครับลูกพี่ แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้เวลาออกทำภารกิจในครั้งนี้แล้วครับ ทางด้านพี่ Agent Hawks Junior ก็ได้บิดคันเร่ง และขับเจ้ามอเตอร์ไซค์คันเก่งนำออกไปก่อน ตามไปด้วยผมที่ขี่จักรยานคู่ใจตามออกไปนั่นเอง กดกิ่งไปให้สักหนึ่งชุดด้วย กุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง เอาล่ะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ใน อี พี ที่หนึ่งก็ตัดจบไปเท่านี้ครับ โดยที่เปิดฉากมาในฉากแรก เราจะได้เห็นผมและพี่ Agent Hawks Junior เริ่มทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาแล้วครับ หลังจากนั้นทั้งคู่คือโผล่ออกมาจากพุ่มหญ้าเหมือนกับว่ากำลังทำการสอดแนมอะไรสักอย่างอยู่ จากนั้นเราจะได้เห็นว่าพวกเรากำลังอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง คาดว่าคือตึกที่เป้าหมายอยู่นั่นเอง โดยในตึกแห่งนี้มี Skibidi ที่ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาความปลอดภัย หรือว่ารปภอยู่สองคนครับ แต่เดี๋ยวนะ พี่รปภตัวข้างนอกเหมือนกำลังเขียนอะไรอยู่สักอย่างครับ ก่อนที่จะหันไปหาพี่รปภอีกคนที่อยู่ในตู้ แล้วเราจะได้เห็นครับว่าพี่รปภตัวนี้น่าจะเป็นคนทำหน้าที่เปิดปิดไม้กั้นบริเวณทางเข้านั่นเอง จากนั้นพี่รปภที่กำลังวาดอะไรสักอย่างอยู่ ก็หันสมุดกลับมาให้ดูผลงานครับ เดี๋ยวนะ นี่มันภาพเจ้า Skibidi Monocle ที่ตอนนี้มีเขาควายงอกขึ้นมาซะอย่างนั้น แถมพี่เกยังหัวเราะกันซะดังลาน ทางด้านพี่ Agent Hawks Junior ที่ตอนนี้เหมือนจะคิดแผนการออกครับ จึงได้ทำสัญญาณว่าตัวพี่แกจะไปจัดการกับตัวที่อยู่ในตู้ ส่วนผมให้ไปจัดการกับพี่รปภที่เป็นเจ้าของผลงานภาพวาดครับ แหม่ทีนี้ก็ได้เวลาโชว์ skill ขั้นเทพของผมแล้วสินะครับ ผมก็ทำการยักคิ้วไปหนึ่งที ก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป และกระชากเจ้ารปภหัวใสไปเรียบร้อย กระโดดขึ้นหยุมหัวพร้อมกับเอากระทาฟาดรัวๆจนรปภในตู้นี่ถึงกับเหวอไปเลย แต่ความเหวอของรปภในตู้ก็ยังไม่จบ เมื่อได้เห็น Agent Hawk Junior มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของเขา พร้อมกับการเร่งเครื่องมาเต็มที่ นี่กะจะซิ่งชนเข้าตู้ไปเลยเหรอเนี่ย ซึ่งเจ้ารปภที่เห็นแบบนั้น ก็ได้รีบหยิบวอกกี้ทอกกี้มารายงานให้พวก Skibidi ข้างใน รีบตั้งรับทันที Skibidi อายแล้วรีบตั้งรับเร็ว Skibidi แล้วดูอีกฝั่งของ Walkie Talkie สิครับนั่งอ่านหนังสืออย่างชิลเลยตัดมาที่ทางด้านของ Agent Hawk Junior ตอนนี้เขาไม่ได้บิดมอไซค์เพื่อจะวิ่งชนแต่เขาควักปืนออกมาพร้อมกับยิงออกไปสามนัดปังปังปังเรียบร้อยเข้าหัวเจ้ายามเต็มๆซึ่งเจ้ายามที่ตุยเย่ก็จะหัวล้มทับตุ่มเปิดประตูพอดีเอ๊ะอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นวะเนี่ย Agent Hawk Junior ก็บิดมอไซค์เข้าไปชิวๆส่วนตัวผมนั่นแหละครับแครกๆปัง เป็นไงล่ะอย่างเท่ Agent Hawk Junior ที่ขับมอไซค์เข้ามาก่อนก็ถึงกับต้องเบรกเมื่อเจอกับกองกำลังติดอาวุธครบมือแถมมีบังเกอร์พร้อมโอ้โหนี่เรียกได้ว่าเตรียมการมาอย่างดีแต่ผมมากันแค่สองคนนะพี่เอ้ยมาแค่หนึ่งคนกับแมวหนึ่งตัวแล้วดูแต่ละคนสิครับอาวุธครบมือสุดๆซึ่งพอ Agent Hawk Junior เห็นแบบนั้นก็เปิด barrier จากรถมอไซค์ซะเลยเจ้า Skibidi ตัวเขียวที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าก็ได้ลั่นปืนเพื่อเป็นสัญญาณบอกให้เปิดฉากยิงได้โอ้โหหลังจากนั้นแหละครับรัวกระสุนกันรัวดีนะว่า barrier มันใช้งานได้ดีป้องกันได้ทุกนัดทุกเม็ดแม่เกือบไปแล้วไหมล่ะ ซึ่งตัวของ Agent Hawk Junior ก็จะหลบอยู่แต่หลังมอไซค์เพื่อรอจังหวะสวนกลับครับแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีระเบิดควันโยนมาใส่บริเวณที่ Agent Hawk Junior อยู่พอดีเลยเย้ยฟู ควันนี่ตลบอบอวนไปหมดเลยแต่มันก็ทำให้พวก Skibidi หยุดยิงได้และหลังจากควันจางลง <laughs> ก็จะได้พบกับตัวของผมที่มาพร้อมกับ minigun ฮ่าฮ่าแกตายแน่หลังจากนั้นผมก็เหนี่ยวไกเต็มที่พร้อมเดินหน้ายิงบอกเลยใครไม่หลบมีหัวหลุดแต่ถึงจะหลบกันได้รถที่จอดอยู่ก็โดนผมยิงจนถังน้ำมันรั่วทีนี้แหละอิฟอายของจริง
อีฟอายแล้วไง
ตามเรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมของแท้แถมยังหันมายักคิ้วใส่กล้องอีกด้วยโอ้โห minigun กระบอกอย่างใหญ่ถือยังไงวะเนี่ยแถม Agent Hawk Junior ก็หันมามองด้วยบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีแมวน้อยตัวนี้สงสัยจะไม่ได้เข้าตึกแล้วล่ะครับวันนี้เมียวหลังจากนั้นตัวของผมก็จะโยน minigun ทิ้งแบบเท่ๆก็จะซูดกาวไปอีกหนึ่งที ซูดหลังจากนั้นก็สะบัดตัวหันหลังเดินเข้าตึกไปแบบเท่ๆไปกันเถอะก่อนที่สายลมจะโรยรา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของคุณ Hawks อาร์ บี เอ็กซ์ ก็ต้องขอบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆและไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะมีขาแล้วกราบถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปกด sub กดถูกใจให้คุณ Hawks อาร์ บี เอ็กซ์ กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ